ย้อนกลับไปตั้งแต่ภาค1ภาค2เลยค่ะ เขาก็ได้ไปสร้างคำสาปเอาไว้อีก
ให้เห็นความศรัทธาของพญานาคที่เขามีต่อพุทธศาสนา
แค้นมากๆ แล้วก็ต้องการอะไร มากๆกว่าสิ่งของ นั่นก็คือชีวิต
ใครลักของกูไป กูเอาตาย
ไม่ว่าที่ไหน เมื่อไหร่ หรือแม้แต่ชาติไหน ตำนานแห่งคำสาปที่ต่อให้จะสวด จะบวช หรือจะสึก ก็ไม่มีวันหนีพ้นกับพี่นาคสาม 3 ปีที่แล้วพี่นาคสร้างตำนานความสยองจนลือลั่นไปทั้งประเทศ จากเรื่องราวของกลุ่มเพื่อน3คนที่ต้องมาบวชแก้บน แต่บวชไม่ได้
ถ้ากูไม่ได้บวช ก็ไม่มีใครได้บวช
ปีถัดมากว่าจะได้บวชว่ายาก แต่คิดจะสึกยิ่งยากกว่า
มันไม่ต้นเล็กไปหน่อยเหรอ
โพ อยู่ที่ไหนก็เป็นโพ
เมื่อความเฮี้ยนของพี่นาคยังออกอาละวาดต่อให้ท่องกี่บทสวดก็เกือบเอาตัวไม่รอด
อาสุงอานันทาลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุกาสุง
วาสุวามโสตะแก
ถาที่มึงสวดอ่ะมึงสวดมาก่อนมึงเกิดอีก
และปีนี้พี่นาคสามเฮี้ยนกว่าขลังกว่ากับปฐมบทความอาฆาตที่เป็นตำนานเล่าขานไม่รู้จบ
ภาค3เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการบวชเหมือนกันที่ออสเนี่ยก็จะมาอยากจะบวชแต่ว่าก็จะเกิดปัญหาว่าทำไมถึงบวชไม่ได้แล้วก็จะเล่าถึงตำนานของพญานาค
มันก็เลยการ set up ตำนานนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นความศรัทธาของพญานาคที่เขามีต่อพุทธศาสนา หรือแม้แต่เรื่องการสร้างกำไลพญานาคขึ้นมา
ซึ่งย้อนกลับไปตั้งแต่ภาค1ภาค2เลยค่ะ เขาก็ได้ไปสร้างคำสาปเอาไว้อีก
เป็นการแก้คำสาปแบบเดินทางซึ่ง location นี่โหดมากๆครับผม
ภาคนี้เป็นผีพี่นาคที่แค้นมากๆ แล้วก็ต้องการอะไร มากๆกว่าสิ่งของนั่นคือชีวิต
พี่นาค1กับ2ก็คือมีมุกที่แบบว่าเล่นกับคุณเฟิร์สแล้วก็คุณบอลลูน
บาท
พร้อม
จีวร
พร้อมค่ะ
สบงล่ะ
กันไฟเลยค่ะหลวงพี่
แต่ว่าถ้าเป็นมุกผมก็จะเป็นแบบว่ามุกเป็น action
แล้วเรื่องศพของคนเกาหลี นี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
ยังไม่ตาย
อย่างภาคแรกนะครับพี่เจมส์เขาจะเป็นแบบผู้อาวุโสของวงการหนังอยู่แล้วเขาเล่นหนังมาเยอะแล้วพี่เอ็มเขาเล่นเรื่องแรกอย่างเงี้ยก็แบบพี่เอ็มเดี๋ยวผมขอแตะๆนะอย่างเงี้ย มาภาคเนี้ย พี่ซิมขอตบขอแตะหน้าได้ไหมอะไรเงี้ยมันจะฮาแน่นอน
ยังรู้สึกตัวอยู่ไหมคะ
แล้วพี่ซิมก็แบบซาดิสอะ
ไม่ได้ซาดิสหรอก
ชอบพี่
ไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบ
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องพี่นาค3นะคะจะบอกว่าภาค1ภาค2ประสบความสำเร็จภาค3ก็ต้องประสบความสำเร็จแต่จะประสบความสำเร็จไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ทุกคนแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามเรามาตั้งแต่ภาค1ภาค2เองจะบอกว่าภาคนี้ยังไงก็ไม่ผิดหวัง
เตรียมลั่นระฆังออกรบกับพี่นาคอีกครั้งรับรองว่าโคตรเฮี้ยนโคตรดุสุดกว่าที่เคยเจออย่างแน่นอน
ลักของกูไป มึงต้องเป็นแบบกู
พี่นาค3 17 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์